สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันกับผม บ่าวตั้มคนเมืองน้ำดำอีกคือเก่าครับมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปล่องว่าวอีกคือเก่าครับมื้อนี้ ก็มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปล่องว่าว แม่ลูกว่าวสองห้องขนาดร้อยเซนติเมตรละไอ้ติดถุงพลาสติกนะครับเนาะนี่ครับตัวนี้ครับ เอ่อเป็น ว่าวแม่ลูกว่าวสองห้องขนาดร้อยเซนนะครับเนาะ ผมก็สิติดถุงพลาสติกแบบนี้นะครับเอ่อเกือบเกือบทุกตัวครับ ครับ ตัวนี้ก็สิเป็น ว่าว แม่ลูกว่าวสองห้องขนาดร้อยยี่สิบเซนนะครับผมก็ลองแล้วครับตัวนี้ลองมาเทื่อหนึ่งแล้วครับ มื้อนี้ก็สิเอาตัวร้อยเซนนี่ครับไปไปลองใหม่เนาะเนาะ ไปลองไปเทสเบิ่งครับ เดี๋ยวเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาตามผมไปเบิ่งนะครับว่ามันจะเป็นจั่งใดมันจะขึ้นหรือมันสิร่วงหรือมันสิจั่งใด ตามผมไปเบิ่งเลยครับ ทดสอบเทื่อแรกครับ อ่า บ่บ่ใส่หางนะครับผ่านอยู่ครับ ใส่คันสนูร้อยยี่สิบเซนเลยนะครับ เป็นสนูอ่าค่อนข้างที่จะใหญ่ครับ แบกคันสนูใหญ่จักหน่อยครับตัวนี้ อาจจะบ่ชัดปานใดนะครับเนาะพี่น้อง ถือว่าก็พอได้อยู่ครับตัวนี้ ธนูก็ดังพอได้ฟังครับ อาจจะบ่เข้าเชิงม่วนครับ แต่ว่าก็พอได้ฟังพอได้ม่วนเนาะครับเนาะ เป็นธนูพลาสติกคันร้อยยี่สิบครับ เปิ้น อ่า หกสิบห้านะครับ หกสิบห้าเซน ความหนาของเปิ้นความกว้างของเปิ้นน่ะ เอ่อ แปดมิลนะครับแปดมิลเก้ามิลนี่แหละผมก็จำบ่ค่อยได้ ถือว่าค่อนข้างค่อนข้างที่จะนิ่งครับตัวนี้ เอ่อ บ่ใส่หางเนาะครับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยว่าวทดสอบไปเรื่อยครับ เอ่อยังค่ำๆจักหน่อยประมาณห้าโมงผมก็จั่งสิเอาลงนะครับเนาะตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามกว่าแล้วครับจักหน่อยครับก็เอาลงเทื่อเดียวแล้วครับ ทดสอบไปเรื่อยครับ กับว่าวแม่ลูกขนาดร้อยเซนตัวนี้เนาะครับเนาะ ก็ถือว่านิ่งครับนิ่งเติบอยู่ครับ ถือว่าในความรู้สึกผมก็ถือว่าขึ้นดีเติบครับตัวนี้ แล้วก็บ่ได้ปล่อยไปไกลปานใดดอกครับประมาณร้อยเมตรร้อยยี่สิบเมตรนี่แหละครับเต็มที่เพราะว่า เชือกมีส่ำนี้ครับ บ่ได้ฟังเสียงสนูครับ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยว่าวเล่นไปจั่งซี้จักคราวครับผมสินั่งนอนฟังนั่งฟังมันอยู่จั่งซี้แหละครับ จักหน่อยครับเดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวผมจั่งสิเอาลงมาเนาะครับเนาะ ทดสอบไปเรื่อยครับเจอลมแรงเป็นจั่งใดเจอลมค่อยเป็นจั่งใด ช่วงนี้ก็ รู้สึกว่าลมบนจะค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ เสียงสนูเริ่มไหลออกเป็นจังหวะจังหวะครับ บ่บ่ขาดตอนนะครับ แสดงว่าลมลมบนค่อนข้างที่จะนิ่งครับมื้อนี้ ปกติบ่ค่อยนิ่งปานนี้ครับลมบน ขาดขาดหายหาย สนูเปิ้นพลาสติกครับพี่น้อง ทำนองอาจจะบ่ค่อยได้ปานใดเนาะครับเนาะ ครับผม ก็เอาว่าวลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเนาะครับเนาะอ่าสำหรับตัวนี้ก็เป็นว่าว อ่าแม่ลูกว่าวธนูว่าวสองห้อง อันเดียวกันนั่นแหละครับอ่าขนาดร้อยเซนนะครับธนูที่ใส่ก็ ร้อยยี่สิบเซนนะครับเป็นธนูพลาสติกสีเหลือง ก็น้ำหนักเบาๆครับก็สั่งมาให้มัน ได้ตามสัดส่วนของว่าวนั่นแหละครับ อ่ะ มื้อนี้ก็ตัวนี้ก็ถือว่าสอบผ่านครับถูกใจเติบครับตัวนี้อ่าถือว่า ก็เล่นได้ไอ้ ใส่หางก็ได้บ่ใส่หางก็ได้นะครับเนาะตัวนี้เนาะ ถือว่าผ่านอยู่ครับสำหรับว่าวตัวนี้เนาะครับเป็นว่าวเอ่อ ใส่ สิว่าน้อยก็บ่น้อยสิว่าใหญ่ก็บ่ใหญ่เนาะครับ กลางๆครับ ตัวนี้ครับ อ่ะ ท่านผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับบ่าวตั้มคนเมืองน้ำดำนำแหน่นะครับเนาะผมก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องกลับบ้านแล้วครับ พ้อกันใหม่กับคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ